ครับเดี๋ยวบัตรประชาชนด้วยด้วยกันนะครับยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่สมาชิกเก่าที่อยู่เป็นเพื่อนกันด้านในด้วยนะครับคืนนี้ไปกันต่อเนื่องกับ เท็นเซ็นท์วาไรตี้ ตรงนี้กับงานจากพี่แหลมสมพลครับ เยี่ยมเยี่ยม พี่แหลมสมพลนี่แหละพี่เอ็มไฟเอา ยี่สิบสี่ชั่วโมงอะ
จ๋าจ้ะ บินไปในท้องนภาให้ไกลจนลับสายตาเดินทางไปบนดวงดาวที่เราต้องการมีใจไปห้องจะพา ลืมเอาความฝันไว้แต่ ลืมโลกใบเดิมที่เราจากมา ไม่มีกำแพงไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆขึ้นไปในทางที่เราเราคงจุดจุดที่เราถอยไป
ว่าไงลูกนี้
ก็ก็ก็ไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้ ก็ก็ก็ไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้ บินไปในทางหัวใจ ความกลัวจะไล่ไม่ทันไม่อยากขึ้นไปแม้ใครจะขวางวันหนึ่งจะพบรู้จริงจากสิ่งที่เรียกว่าฝันจะรู้อะไรที่ไม่ได้ลองไม่มีกำแพงไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆขึ้นไปในทางที่เราต้องถูกทุกจุดที่เราถอยไป ก็ก็ก็และไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้ ก็ก็ก็และไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้
Right. Here we go. Two, three, three, three.
ก็ก็ก็และไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้ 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 ก็ก็ก็และไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้
ไปกันต่อจ้า
จ้า
สาวสวยรออยู่แล้ว เพื่อนๆด้านนอกอย่ามัวลังเลใจนะครับผมข้างในกำลังคึกคืนกันเลย
เท่าไหร่ค่าเข้าเท่าไหร่
หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นครับผม
โอ้โหร้อยเดียวเอง ร้อยเดียวเองเหรอ
เอ้า เรื่องราวที่เคยพูดกัน มันไม่เหมือนที่ฉันได้ยิน เธอเป็นใคร เป็นแบบไหน ไม่รู้เลย รักเธอฉันดีมากมายแต่ก็กลายว่าไม่ใช่เลย และใช่ไหม คนที่เราเคยไว้ใจ สิ่งที่เคยเห็น กับสิ่งที่เธอเป็นตกลงแล้วเธอจะเอายังไงกับฉันไม่รู้จะมาแบบไหน เธอจะดีหรือเธอจะร้ายก็ฉันยังไม่เข้าใจ ว่าใจจริงๆของเธอต้องการสิ่งไหน บอกฉันสักทีได้ไหม เธอจะรักหรือเธอจะร้ายอยากรู้ถึงความจริงข้างใน ก็อย่าเสียใจเสียน้ำตา ก่อนที่จะเชื่อเธอหมดใจ ขอได้ไหมให้ฉันได้ฟัง ความเป็นจริง ที่ออกมา จากหัวใจสิ่งที่เคยเห็นกับสิ่งที่เธอเป็นตกลงแล้วเธอจะเอายังไงกับฉันไม่รู้จะมาแบบไหน เธอจะดีหรือเธอจะร้ายก็ฉันยังไม่เข้าใจ ว่าใจจริงๆของเธอต้องการสิ่งไหน บอกฉันสักทีได้ไหม เธอจะรักหรือเธอจะร้ายอยากรู้ถึงความจริงข้างใน ก็อย่าเสียใจเสียน้ำตา
สำหรับสาวๆด้วยหัวสาวๆเยอะเลย
อ๋อ
โอ้โห เรียนเชิญครับ
สวัสดีจ้า
ทักทายคนโสดด้วยฮะ
เออ
ชิคาตกลงแล้วเธอจะเอายังไงกับฉันไม่ ทำมาแบบไหน เธอจะดีหรือเธอจะร้ายก็ฉันยังไม่เข้าใจ ว่าใจที่จริงของเธอต้องการสิ่งไหน บอกฉันสักทีได้ไหม เธอจะรักหรือเธอจะร้ายอยากรู้ถึงความจริงข้างใน ไม่อยากเสียใจเสียน้ำตา ยินดีต้อนรับสาวสวยที่เพิ่งเดินทางมาถึงด้วยนะคะ
ครับผม
ทักทายพี่ๆโต๊ะทางด้านซ้ายมือด้วยนะคะ
ครับสวัสดีกันด้วยทักทายกันไปกับงานเพลงมีจังหวะสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการเริ่มต้นกันขึ้นแล้วตรงนี้กับคอนเสิร์ตของมหาหิงนะครับคืนนี้ด้วยต้อนรับสาวๆโอ้เยอะเลยวันนี้แล้วก็หนุ่มๆนะครับด้านนอกยังมัวลังเลใจนะครับบัตรตั๋วหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเดี๋ยวมาทีหลังจะไม่ได้นั่งโต๊ะนั่งเก้าอี้กันเดี๋ยวจะได้ยืนกันนะครับ
โอ้โห อ่า